เริ่มแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาใบหวยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ของไอ้เฮงประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อย
เดือนกะว่า
หกสิบห้า
สิบห้า
สิบ
เมื่อนี้สิบห้า
เอ้ามืออื่นสิบหกเขาจับไปก่อนสิบหกนี่ครับ
เฮง
กันไทยมากระตามเลยนะครับเนี่ย เอา
ไป
หนึ่ง สองสาม
เบิ่งมันป่ะ เอาอันเดียวเอาอันเดียว
โอ้
หนึ่ง
อีลาอยากอ้วน
อึ๊บ
เวลาเป็นคนเปิด
อาเกียรเปิด ตัวแรกนะครับ
อันข้างเปิด
แก้วกันปิวแล้ว
เบิ่งมันเลียปากรวบ
ข้างเปิดเด็ด เออ
งวดแรกนะตัวแรก
เลขสี่
ๆหันมาเฮา
เลขสี่
สี่มาแล้วครับ
เออเห็นแล้วพันไปเขตพันขึ้น
อาเกียรติวันเกิน
ลาเป็นคนเปิดได้หมดใช่ปะ
อ่า มักกระตามได้ครับ
เฮงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
เฮงสวัสดีครับเร็วๆ
สวัสดีครับ
นี่มอเราบอกเราว่าเราพันงาม
อ่า
มาหนึ่งสองสาม ให้ละเป็นคนเปิดใช่ไหม
ตัวแรกได้สี่แล้วนะครับตัวที่สอง ไป อึ๊บอึ๊บ
ได้ตัวเก่าเลย
ตัวเก้าว่ะ
โบแมนตัวเก่าเรา
เออเออ
มาจังกืน <laughs>
เอ้ย แม่ตัวเก้าวิลีบ่
ตัวเก่า
ตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สอง ตัวที่สองก็ได้เลขสอง
นะเอาไว้กล้องไว้นั่ง ให้กล้องไว้กล้อง
นี่
สี่สองแล้วนะครับ
คือบ่จับมือบางอันวันพุธบางอันบักหวยลาวเลย
สี่สอง
<laughs>
ครับมักกะตามมา
ตัวที่สามเหรอ
ตัวที่สาม
อ่ะตัวที่สาม
เอาตัวที่สามเขียดเป็นคนไปนะ
หืม
อ่ะจับได้
หนึ่งสอง มาให้เราเปิด
ตัวที่สามครับ
บ่ยอมปล่อย
นึกนึก อ่าเปิด
เอ้าอันนี้คือบ่เปียก ศูนย์ สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
อุ้ยหนาอีผากไหม
เอาสามเอาสามตัวทำนี้พอเนาะ โอเคครับ
เอา
ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เฮงครับ
นะครับ มีใจก็ตามมากับ
ได้แก่
เออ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  เฮงเฮงสวัสดีครับ บ๊ายบาย
มันอยู่กับมอนมันคือเดือเธอ
ให้หนูจับบ้าง ให้หนู
แล้ว
สามตัวเหมือนเฮงๆได้ไหม สามตัวเหมือนเฮงๆได้ไหม
อ่ะ
อ่ะ
ตัวที่หนึ่งเปิดเลย
ได้เลขหนึ่ง
ในเลขหนึ่งนะครับให้ตะกล้องมาด้วย เลขหนึ่ง
พันให้ด้วย
อ่ะ พันพันพัน พันไหนลง
หนูขอ
เอ๊ะจับเนี่ย
เอา
หนูขอสามตัว
มันก็หลายโตแล้ว
จับ
ตาละ
เดี๋ยวจะจับก่อน
เดี๋ยวให้น้องจับแล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะจับคนละสามสามตัว
จับทำไมล่ะอันเนี่ย
เขาก็ให้ ข่าวหวยเขาได้เรียกเบิ่งเอ๊ะเบิ่งว่าจะซื้อคนไหน ว่าไผแม่นกว่ากันเอ๊ะ
เอาแค่นั่งอยู่ดีๆมัน
ว่าต้องจับบวกเอาเลยวะ
เว้ย
ให้วัดว่าต้องจับบวกเอา
มาลาตัวที่สองตัวที่หนึ่งเหล็กหนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมนคนก่อนคนก่อน
ตัวที่หนึ่งเหล็กหนึ่ง
เอ๊ะเปิดแล้วมั้งที่สอง
ตัวตัวที่สอง
ไอ้วัด
เอาอันนี้
ไอ้วัดว่าจับบวกเอาได้วะ
เออเฮงนั่งดีดิ
เดี๋ยวไอ้ว่าตัวที่ตัวสุดท้ายเราจะปิดตา ตัวที่สอง
ให้ตากล้องให้ตากล้อง
ได้ ตัวที่
อืม
ทูได้หก
เฮ้ยรอกระเด็นจิ้มนายอยู่
เดี๋ยว
หมายบอกว่าไล่กระเด็นบวช
เกเทดีๆ
ปิดปิดต้องจำเขาจะเต็ม
คนสุดท้าย
เออเอออีกตัวไทยเร็วเร็ววิดีโอมันจะได้พอสุด อ่ามาลงมานี่เดี๋ยวคนกัน
สุดท้ายตัวสุดท้ายเราจะปิดตา
เอาไป
มาคนกัน
อ่า
โอเค
แหง ไปดีกว่า
ตัวสุดท้าย
เล่นแล้ว
อ้าวเบิร์ด
เอาเพ่งกับแนมนำ
ให้อยากเข้า
ตัวเฮงเฮงกัด เฮงเฮงกัดสี่
หนึ่งหกสี่นะครับ
โอ้ย
หนึ่งหกสี่
หกสี่เอียว
เลขฟ้าลง
หนึ่งหกสี่
ตัวติเตอร์ใส่เตอร์เอาไว้ใส่